วันนี้เป็นวันที่ 19 ครับมกราคม พุทธศักราช 2568 แต่ยังไม่ไปไหนฮะยังอยู่ที่ห้อง 208 นะงานบานแล้วครับ เจตาริม <laughs> เจตาริมติ๋มนั่นแหละฮะแต่พูดเย้ยๆกันว่าเจตาริมทำงานสร้างงานให้ค่อยบานตะไทยเมื่อวานทำความสะอาดว่าจะทำถึงทุกอย่างในห้องแต่นี่บานแล้วฮะใส่กระทั่งฝ้าฮะนนช่องว่างนนก็จะให้ทำไม้อยู่นนแต่เครื่องมือยังไม่มีดีนะฮะตอนนี้บานต่อครับฝ้าก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วไฟก็ใส่ให้ไปหนึ่งหลอดพร้อมกับอุปกรณ์ของอาจารย์เกรียวคงกระพันเองนุ่นหลอดไฟเดี๋ยวจะน่าจะลื้อแอร์นี่ไปขายดีมั้ง <laughs> แอร์ร้อนนะคอยร้อนแต่ตอนนี้บานต่อฮะคิดได้เป็นขยอกขยอกไม่อยากจะเสียเงินเป็นก้อนมั้งดูแต่เขาว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะเฮ้ยท่านนี้จะให้ทาสีห้องกับระเบียงต่ออีกโอ้ทำไมคิดได้เป็นขั้นตอนนี้ประตูก็ซ่อมให้ปิดไม่ได้ก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะไม่มีอะไรยากสำหรับอาจารย์เกรียงคงกระพันนะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบแต่โอ้วันนี้จะมาแนะแนวการคิดคำนวณความน่าจะเป็นของหวยฮะงวดที่แล้วออก807ใช่ไหมงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย807 779โอ้7อยู่ด้วยกัน3ตัวแต่779คำนวณง่ายๆฮะลากลงมาเลยฮะ8 9 7 8 9 9 0 1อะไรเงี้ยลงมา3แถวพอแล้วลองบวกฮะบวกทะแยงขึ้นไปนี้นะฮะ9บวก7จะได้6ใช่ไหมทะแยงไปหานี้แล้วอันนี้ก็ทะแยงมาหานี้ประมาณนี้บวกสองข้างได้เหมือนกันหมดอันนี้ก็อันนี้ได้8อันนี้ก็ได้6เหมือนเดิมสงสัยจะออกงวดนี้สงสัยเลขจะมา6กับ8อยู่มั้งครับงวดต่อไปนะวันที่3วันที่1วันกุมภาพันธ์ แต่บางครั้งก็ต้อง บวกทะแยงสั้นอีกฮะ นี่ได้5 8 7 5อันนี้ได้7มี5 7เงี้ย7 9อะไรเงี้ย โอ้ยจะไปออกเลข7 9เหมือนเดิมแล้วก็ต่อยเลย <laughs> นะฮะ นี่คือการคิดง่ายๆหรือ ได้มี6มี8มี5มี7มี7มี9เอาวนเวียนอยู่แถวนี้ละมึงนะฮะแล้วก็ ให้คิดอยู่ใน3ตัวนี้7บวก7ได้4 7ได้6เนี่ย แล้วก็อันนี้ได้6โอ้แสดงว่าเลข6แรงเหมือนกันว่า <laughs> วันนี้เลข6จะค่อนข้างงวดหน้าเนี่ยวันที่1 กุมภาพันธ์ได้เลข6มาแรงนะฮะแต่ เป็นเลขที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยเหรอฮะเวลาจะซื้อฮะ ไปดูใต้ปฏิทินนะฮะมันจะบอกเดือนแรมเท่าไหร่ ขึ้นเท่าไหร่นะฮะ แรมเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ เดือนอะไรสมมติเป็นเดือนยี่ก็เลข2อะไรใช่ไหม เดือน3ก็เลข3มาเนี่ย แต่เท่าที่ดูมานะวันที่1เนี่ยจะเป็น4กับ3แต่ถ้ามันเป็นเลข2ตัว สมมติว่า14ค่ำเลข1ไม่ต้องเอา เอาเลข4ตามหลังเอาเลขหน่วยอย่างเดียวนะนี่คือวิธีคิดง่ายๆอันนี้ออกบ่อยนะฮะเตือนไว้แล้วนะฮะ ขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำเดือนอะไร ตรงกับวันหวยออกนั่นแหละ ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวจะโง่นานนะออกประจำเคยบอกเขาไปแล้ว นะฮะ เคยบอกคนไปแล้วถูกแต่ถามพอ เลขออกมาถามมาซื้อหรือยังเขาอุตส่าห์มาขอเลขอย่างดีก็ ไม่ได้ซื้อครับลืมครับอูตาย <laughs> แต่อาจารย์กรียงเลิกบ้าหวยมาตั้งนานแล้ว เต็มที่ก็จะซื้อในเป๋าตังค์สักใบสองใบเต็มที่แล้วเด้อ ส่วนใต้ดินตัวใครตัวมันครับสู้บ่ได้ดอกครับสู้พญาบุบาลมูชิบบ่ได้ครับ แล้วก็ มีข้อคิดอยู่ อีกหนึ่งครับ พยายาม ซื้อให้มีเลข7เลข8เลข4เลข4 7 8 9เนี่ยให้มีผสมอยู่เรื่อยๆครับเพราะเป็นเลขมงคลนะครับอาจารย์กริยงคงกระพันมีเลข9เกิดวันที่9 เมษายน4 บวก 9ได้13พอดีนะฮะก็คิดเอาเองครับ แล้วก็เลข ปีคริสตศักราชก็1968 2511ทำไมต้องบอกว่าเลข7เลข8เด่นฮะ ไม่เด่นได้ไง เป็นน้องอะไรก็ไม่รู้น้อง7น้อง8แล้วนะฮะ แต่อย่าลืมนะฮะบอกแล้วนะ7กับ8ฮะ ก็แข่งกันอยู่ฮะนะฮะสองพันหน่อนี่นะฮะแต่อย่าลืมเลขมงคลของ อาจารย์กริยงคงกระพันแต่ถ้าเวลาใบ้หวยชื่อจริงๆจะเป็นอาจารย์เกลี้ยงนะฮะเกลี้ยงนะฮะ จริงๆแล้วเกริยงมาจากคำว่าเกลี้ยงนี่แหละแต่แยกอ่านเฉยๆฮะเก ริยงฮะ นะฮะเกลี้ยงแล้วก็ นิกเนมต่อมานามสกุลก็โกยแนบฮะไม่โกยได้ไงบอกเลขเขาไม่ถูกเหรอฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเก่งนะฮะแต่พูดถึงความน่าจะเป็นเฉยๆนะฮะคณิตศาสตร์ก็บอกแล้วว่าความน่าจะเป็น แต่สุดท้าย30 นาทีสุดท้ายหรืออะไรพวกเนี้ย เขารับไม่อั้นนะฮะ <laughs> เจ้ามือใต้ดินบอกมาซื้อมาซื้อมาเพราะ มีดีมานจากที่อื่นมาแล้วบอกรับเลยฮะรับเป็นล้านล้านก็ได้เป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านก็ได้ แต่ค่อยพลิกในเวลาฮะเขาจะมาพลิกนะพลิกตัวเลข ตอนนั้นแหละครับตอนโคลงคงคงโคลงคงคงนั่นแหละตัวแปรที่สำคัญครับ คนที่เก่งที่สุดคือไอ้ น้องนางทั้งหลายที่ไปหมุนตัวเลขโคลงโคลงโคลงนั่นแหละสู้เขาบ่ได้ดอกครับนะฮะตัวเลขดังๆพยายามอย่าไปซื้อตามเขามากมายนะฮะ เพราะมันสามารถพลิกได้แค่ ก่อนออกนิดเดียวก็ได้ เพราะเขามีสำรองไว้เยอะนะฮะทำไว้1 2 3 4 5เป็นนุ่นนะ เอามาบอกว่า79ดังใช่ไหม ดัง อ้าว สุดท้ายเขาไปพลิกเลข9ไปเลข6คุณจะเอาอะไรไปสู้เขาละบักควาย สู้พยาบาลมูชิบบ่ได้หรอกครับ <laughs> นะโอ้ยตอนเลขเขียนไปทุ่มที่เลยฮะตอนนี้ฮะเพราะ779 <laughs> อันนี้บอกแล้วนะเคล็ดลับฮะ แล้วก็อย่าไปบ้านี่คือความน่าจะเป็นก็คืออย่าซื้อมั่ว ซื้อให้มีหลักและมีการนะฮะเนี่ยอย่างเนี้ยง่ายๆ7 บวก 4 7 บวก 7ได้4นี่ได้6เนี่ย บวกกัน3ตัวทีเดียวเลยคันนี้4 บวก 9ได้3ถูกไหม เลข10ไม่เอาเอาแต่เลขหน่วย ทั้งหมดได้14 14บวกนั้นได้23บวกไป เป็นไง <laughs> ท้ายเขาก็ยังมาออก2 3ต่อนะเห็นไหมล่ะ แต่ที่บอกอยู่นี่คือ บวกคู่หนึ่ง แล้วก็บวกคู่หนึ่งนี่ได้4อันนี้ได้6แล้วก็อันนี้ก็ได้6เหมือนกัน บวกนะ100 บวก 10 100 บวกหน่วย แล้วก็10 บวกหน่วยแล้วก็3ตัวบวก เลขหลักสิบไม่ต้องเอาแต่ท้าย วันนี้จะทำงานต่อละเหอะนะ เป็นความรู้รอบตัวนะฮะอาจารย์เกรียวคงกระพันเป็นนักคำนวณ มาตั้งแต่20กว่าปีแล้วนะฮะ ก็จนเพราะคำนวณนี่แหละมั่นใจในตัวเองสูงเด้อ ขนาด sixth sense ดีๆ ผีมาบอกยังไม่เชื่อเขาเลยสุดท้ายเป็นไงฮะ270 370 870ออก2ครั้งเลยเหรอ <laughs> วันแรก270ไม่ซื้อมั่นใจใน การคำนวณตัวเองฮะ ออกเป๊ะ270ปีไหนก็ไม่รู้ปีหลักรุ่นแหละ254กว่าเกือบ4เกือบ5อ่ะเกือบ4 4กว่าแหละฮะ ตอนยังเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่นะฮะ แล้วงวดหลังเชื่อนิดหน่อย ตัวอื่นเล่นเกือบเป็นพัน เป็นไงออกอะไรงวดต่อมาออก370เป๊ะ ได้ 12,000 20 คูณ 20ควาย <laughs> แล้วซ้ำไม่นำ ตอนนั้น sixth sense ดีมากตอนแม่ยังไม่ตายนะฮะ ตอนแม่ยังไม่ pass away อายุ68เหมือนลูกชายเลยลูกชายเกิด1968 pass away ตอน68ตอนนั้นนี่ sixth sense ดีมากฮะฝันดีครับ ยายแก่ๆมาบอกอีก บาลาบาลาพูดเป็นภาษาเหนือเด้อครับ บาราบาราไปลืมซื้อเนอ108ปันคูณปัน โอ้ ยายแก่เข้ามาย้ำอย่างนั้นจริงๆเหรอ ตอนนั้นอยู่โค้งเชียงบานอำเภอเชียงคำนะ เปิดร้านซ่อมทีวีที่นั่น เป็นไงฮะมั่นใจในสูตรตัวเองเหมือนเดิม โอ้ทุ่มตัวอื่นเป็นพัน หลักพันกว่าเลย เน้นเน้นหนักๆแต่ไปซื้อให้ยายที่อุตส่าห์มาบอก108 20 คูณ 20เลขที่ออกก็108นั่นละควายเป็นไงมึง ถ้าเชื่อยายป่านนี้ค่อยไม่จนเท่าถึงวันนี้หรอกเถอะ นี่เรื่องจริงนะไม่ได้โม้ ไปค้นดูได้เลยฮะปีประมาณเกือบ2540เกือบ50อ่ะ ออกจริงๆอ่ะออกปีเดียวกันนั่นแหละ207 307 370แต่870เชื่อคราวนี้ทุ่มหนักเข้าไปมึงให้มาทีเดียว3ตัวเลยครับสามแถวเลย ถูก 12,000แล้วก็ไปทุ่มใส่ตะตุ้มเลยเป็นไงหงายหลังพึ่งบ่ออกครับ <laughs> นี่แหละค่อยเป็นคนหัวแข็งคนวันอังคารเป็นคนลังไป <laughs> โอ้โหที่ไหนได้ฮะ ยายที่มาบอกมีตัวตนจริงๆฮะโน่นข่าวเขาดังอยู่นู่น อีกซีกหนึ่งของอำเภอเชียงคำบอกว่ามียายแก่ๆตายอายุ108ปี ดูดิ หมู่บ้านนั้นไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้าเขาว่างั้นกูตายกูไม่น่าเป็นคนหัวรั้นเลย <laughs> นะฮะก็น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวพันกับยายแก่ๆก็ถึงมาบอกขนาดนั้นเนาะทั้งที่ไม่รู้จักกันเลย มาจะภาพแก่งักจริงๆเลย ย้ำแล้วยังมีปลาไปลืมชื่อเนื้อปันกุลปันปลาเอ้ยวะ สุดท้ายก็ทำบุญหาแกอยู่เหมือนกันได้12,000 20 คูณ 20 บาท500 บาทห้วย ต้นบาทละ100หลังจากบ้าอยู่ที่โค้งเชียงบานจนพอตัวแล้ว หลังจากนั้น <laughs> เรื่องเลข เรื่องหวยค่อยโบกมือบายบาย ได้ไม่คุ้มเสียครับตอนนั้นหมดเป็นแสนแล้วมั้งช่วงบ้าอยู่นั่นเหรอ <laughs> ไม่อยากจะพูดถึงอดีตคือขาตะกะแตก แต่ที่ความจริงก็คือความจริงต้องทาสีนี้ฝ้าก็ทำไม่แล้วหลอดไฟก็ทำไม่แล้วประตูก็ซ่อมไม่แล้วปิดไม่ได้ นะฮะ